ครบรอบ สิบเก้า ปีคณะวิทยาการสื่อสาร มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภายใต้สภาวะวิกฤตไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า เราได้เป็นส่วนหนึ่งในการร่วมแบ่งปันน้ำใจในโครงการครบรอบ สิบเก้า ปี คณะวิทยาการสื่อสาร nineteenth CommSci วัยรัก วัยร้าย ร่วมส่งรักต้านภัยไวรัส พร้อมออกเดินทางแบ่งปันน้ำใจ คณะวิทยาการสื่อสาร มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี ได้เชิญทุกท่านร่วมสมทบทุน เพื่อซื้ออุปกรณ์และสิ่งของจำเป็น เพื่อนำไปมอบให้กับโรงพยาบาลสนาม ในวาระครบรอบ สิบเก้า ปี คณะวิทยาการสื่อสาร ในวันอังคารที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มียอดเงินร่วมสมทบทุน ในการจัดซื้อสิ่งของจำเป็นจำนวน หนึ่งหมื่นหกพัน บาท โดยทางคณะได้นำเงินไปจัดซื้ออุปกรณ์และสิ่งของจำเป็น โดยไปบริจาคที่โรงพยาบาลสนาม สำนักงานบริหารเขตพื้นที่อุตสาหกรรม จังหวัดปัตตานี ตำบลบานา อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี เรายังพร้อมเดินทางไปต่อกับกิจกรรม มอบลังกระดาษสู่เตียงกระดาษ เพื่อเตียงสนามดูแลเธอ ในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทางบริษัท เอส ซี จี Packaging จำกัดมหาชน เดินทางมารับมอบกล่องลังกระดาษ เพื่อนำไปรีไซเคิลเป็นเตียงกระดาษ ในการนำไปบริจาคให้กับโรงพยาบาลสนาม สำหรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า โดยยอดบริจาคลังกระดาษน้ำหนักรวม สองร้อยหกสิบสี่ กิโลกรัม ทางคณะขอขอบคุณบุคลากร นักศึกษา ศิษย์เก่า เครือข่าย และผู้มีอุปการะคุณทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการร่วมขับเคลื่อน สิบเก้า ปีคณะวิทยาการสื่อสาร เรามีความมุ่งมั่นหวังผลิตบัณฑิตด้านนิเทศศาสตร์ เทคโนโลยีสารสนเทศ และนวัตกรรมการออกแบบ เพื่อพัฒนาท้องถิ่น เพื่อสังคม เพื่อประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์ตลอดไป